โอเคครับ ก็ สวัสดีครับ ก็มาพบกับช่องผมอีกแล้วนะครับ ก็ทำง่ายให้ยากนะครับ ก็วันนี้ลง shop นะครับ ไคเซน ก็ วันนี้ มีงานครับเจาะรู เหล็กแผ่นครับ ผมก็ไม่มีความรู้เรื่องโลหะวิทยามากนะครับ หรือว่าเรื่องเหล็กมากครับ ถ้าใครอยากรู้เรื่อง เหล็กหรือเรื่องอะไรครับ คุณสมบัติก็ ลองไป search กันดูนะครับใน Google ครับ ข้อมูลก็จะอยู่ในนั้น วันนี้ก็ มา แชร์ครับ เรียกแชร์ดีกว่า หรือว่าเรียกว่าแนะนำดี ก็อันนี้ผมก็ มีพี่เห็นพี่ท่านหนึ่งครับ จากที่เก่าเนาะ คือเห็นมาแล้วก็โอเค มันใช้งานได้เนาะ ใช้งานได้ยังไงครับ อันนี้ก็คืออะไรครับ อันนี้ก็คือเป็น หกเหลี่ยม แต่ว่า ด้ามมันหักแล้วครับ ก็คือหกเหลี่ยมที่มันชำรุดละ อันนี้เป็นสีดำเนาะ หกเหลี่ยมก็จะเป็นแบบนี้ ก็เป็นประแจ L ครับ เขาเรียกว่าประแจ L ถ้าสมมติว่าเราใช้งานไปแล้ว เกิดการหักหรือชำรุด อย่าเพิ่งทิ้งตัวที่หักนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะหัก ตรงนี้เนาะ หักตรงคอ เนี่ย คอ เนาะ ตัวใหญ่ก็โอกาสหักที่จะยากครับ ค่อนข้างยาก แต่ว่าก็มีโอกาสหักเหมือนกัน แต่ว่าตัวเล็กก็โอกาสหักก็จะเยอะกว่า โอเคครับ หักไปแล้วก็เศษที่เหลือครับ ลำตัวมันก็อย่าทิ้งนะครับ ตรงนี้เนาะ เรียกว่าลำตัว ตรงเนี้ย ลำตัวมันก็อย่าทิ้งนะครับ ผมไปเห็น พี่ท่านหนึ่งก็ ไอเดียเขาดีเนาะ เขาเอามารับ ทำ เหล็กมาร์กเนาะ หรือว่าเหล็กตอกน้ำศูนย์ ก่อนที่เราจะใช้ดอกสว่านเจาะเนาะ เราก็จะ ใช้ตัวนี้แหละครับ ตอกนำลงไปก่อน เพื่อให้คมดอกสว่านเนาะ จิกลงไปได้ครับ แล้วมันก็จะตรงกับที่เรามาร์ก อันนี้ครับก็ทำจาก ประแจ L ที่หักแล้ว ง่ายๆครับวันนี้ที่ผมจะมานำเสนอแล้วก็มาแชร์ ถ้า ใครมีประแจ L หักๆนะครับก็อย่าเพิ่งทิ้งนะครับเอาเป็นรับครับ รับกับหินเจียก็ได้ครับรับกับหินเจียแล้วก็ หล่อเย็นหน่อยครับ ชุบน้ำหน่อยแล้วก็รับ มุมแหลมๆแบบนี้ครับ มันสามารถที่จะเอาไป mark ลงบนเหล็กเหนียวได้ครับเหล็กเหนียวเนาะเหล็กดำๆครับเหล็กเกรดทั่วไป เหล็กเหนียวมันจะนิ่มหน่อย วัสดุที่ใช้ทำประแจ L ก็น่าจะเป็นเหล็กเกรดเครื่องมือครับ แต่ผมไม่แน่ใจสเปคนะว่าเกรดไหนแต่ว่า มันจะมีคุณสมบัติ ความแข็ง กว่าเหล็ก เหนียว มันก็เลยสามารถที่จะแบบ mark ลงไปบนเนื้อเหล็กได้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเหล็กเครื่องมือนี่เขาขึ้นรูปเลยหรือว่าขึ้นรูปเสร็จแล้วหรือว่าไปทำ กระบวนการชุบแข็งด้วยหรือเปล่านี่ผมก็ไม่ชัวร์นะครับแต่ผมรู้ว่ามันมีความแข็ง ประมาณหนึ่ง ซึ่งสามารถที่จะตีจิก ลงบน เนื้อโลหะที่อ่อนกว่าได้ครับอย่างเช่นเหล็กเหนียว อีกอย่างหนึ่ง ดอกสว่าน ก็มีความแข็งกันนะครับ ถ้า ดอกสว่านใครใช้แบบเจาะแล้วหักหรือว่ายังไงครับ มันก็สามารถที่จะทำเป็นเหล็ก mark ได้นะครับแต่ว่ามันจะไม่เหมาะเท่าไหร่แต่ถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้ครับ ทำได้ เพราะว่า ตัวมันเองก็น่าจะทำมาจากเหล็กเกรดพิเศษเหมือนกันครับเพราะว่า มันสามารถที่จะกินเหล็กได้อีกทีนึงอ่ะคิดว่ามันก็น่าจะมีความแข็ง มากกว่าเหล็กทั่วไปครับเหล็กเหนียว แข็งครับ ดอกสว่านก็ทำจากเหล็กเหมือนกันแต่ผมไม่ทราบว่าอันจะเป็นเกรดไหนเนาะ จะเป็นเกรดเครื่องมือเกรดเดียวกับ หกเหลี่ยมหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะ แต่ผมรู้ว่าสามารถเอามาตีจิกชิ้นงานได้ครับ มาร์กลงเหล็กเหนียว ประมาณนี้ ก็ ไม่มีอะไรมากครับคลิปนี้ก็ มาแบ่งมาแชร์ประสบการณ์กันครับใครมีอะไร ก็มาเม้นได้ครับ น้อมรับทุกคำติชมครับผม ก็เปิดกว้างครับ ผมก็ อยากจะได้ไอเดียใหม่ๆอะไรใหม่ๆครับ เอาไปทำงานของผมครับ ก็ถ้าคลิปนี้มี อะไรผิดพลาดไปประการใดก็ขออภัยไว้ณที่ตรงนี้ด้วยนะครับผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ